ครับสวัสดีนะครับอยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งครับ <laughs> โอ้ ดูรถครับเละเลย สภาพ เปื้อนหมดเลย เถ้าแก่เอามาให้ครับ เมื่อคืน ดู ชนหมาจนเลือดเลย <laughs> ติด ขับรถผมชนหมาครับ เถ้าแก่ ดีนะครับคอนโซลไม่แตก โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับตอนเช้า นอนเมื่อคืนก็โอ้หลับสบายครับ ไม่มีอะไรมาอันนี้นะครับ หลับสบาย ดูสภาพ ถ้าได้เข้าบ่อก็เป็นอย่างนี้ครับ รถลุยครับไม่ใช่รถ ออกมาขับ อันนี้ <laughs> ลุย โอ้ปลา อ๋อ มากับใคร โอ้ ไม่ได้เจอเรานานเลยครับ ใครมาส่งเมื่อคืน คิดว่านอนคนเดียวนะนี่ มาจากไหนนี่ โอ้ปลานี่ปุ๊บบ๊อบบ๊อบเลย คิดว่านอนคนเดียวครับเรา มาจาก ที่โน่นหรือเปล่าเท่าแก่มาส่งหรือเปล่าครับผม ก็ไม่รู้นะ เออ น้ำก็ลดไปเยอะแล้วครับ จระบีด้วยเหรอ ไม่ได้เจอกันนานครับ อัดจระบีหน่อย ชิปโป้ ไม่มีนะแถวนี้ ถ้าฝั่งนู้นนะรกอยู่ ฝั่งนี้ไม่รก โล่งหมดแล้วครับ เจอผมทำลายสะเกลี้ยงเลย ปวดท้อง ตรงนี้แหละ อัดอันนี้ บ่อที่เหลาน้อยสูบก็ยังไม่ได้ไปครับ อีกนานครับ 3 เดือน <laughs> ปีใหม่พอดีแล้วมั้ง เปิดบ่อตรงนี้ก่อน แย่งกันพูดบ่ อยู่บ้านหมู่บ้านติดกันนะครับ ดูไปแล้ว ประกาศแข่งกัน
มันหายไปไหนเนาะ
เสียงตามสายทำไมมันไม่เท่ากันนะ อันนี้ได้ อันนั้นได้ยินก่อนแล้ว อันนี้เพิ่งทีหลัง มันสะท้อนหรือเปล่า อยู่คนเดียวมานาน เหงาไหม
มันออกทางนี้ด้วย
ข้างบน เทรนบ่นี่ เทรนไหม บริจาคเยอะแล้ว บริจาคทางนี้บ้าง
โคซาน หนึ่งสองสาม
ตอนนี้ข้าวก็ยังไม่หมดนะครับเหลือเป็นบางจุดบางจุด ส่วนบ้านผมหมดแล้วครับปิดฤดูกาลกันหมดแล้วครับเกี่ยวข้าว ไม่มีใครได้ไปไหนหรอกปีนี้ ก็ต่ำก็น่าจะปิดแล้วครับ เหนื่อยแล้วมั้ง
ไหนอ่ะ เฮ้ย
ข้างล่าง
หืม
วางดีๆเข้าเลย ขึ้นอีก ขึ้นอีก ข้างล่าง นั่นแหละ
อืม
จะบอกนะว่าหมด
อืม
หมดแล้ว พอแล้ว
อืม
กรอกไว้
อืมยังอยู่อืม อืม
สองจึก
มีหลายจุดอยู่
ทองข้าวสาร ไปเราไปรับ เขาบริจาคเยอะแยะเลย <laughs> โอ้ อยู่ตรงนี้นอนหลับสบายมากเลย หลับปุ้ยยันเช้าไม่ฝันไม่อะไรเลย ปกตินี่ต้องฝันนะนอน ที่อื่น
แสดงว่าที่คือที่ดี
ตรงนี้น่าจะพื้นที่แบบดีมาก ไม่มีสิ่งสกปรก <laughs> สะอาด
ไปรีบ ลงงานเลยไปทำรถตัวเอง
8 โมงแล้ว
ไม่ต้องกินข้าวเช้า
เป่าเปื้อนนะ เป่าเหลา ไปขายบ่ ใช่ไหม
ใช่
เปลี่ยนพัดลมสองตัวเย็นฉ่ำ เดี๋ยวลงหาปลาครับ ครับ สำหรับทริปนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ สวัสดีครับ